น้ำมันมีแต่โคลนโอ้มีแต่สนิมครับเต็มเลยดูดิโอ้ เปลี่ยนอันนี้ละ วันนี้เป็นช่างเครื่องยนต์ ดูดิสนิมเต็มเลยนะ ตา น้ำมันมีแต่สนิมครับ ข้าวมาละ ฝา สนิมเต็มเลย ดู อยากพูดเลยครับ ดูเด็สนิม ไม่รู้กี่วันไม่เคยถอดล้างเลย โอ้ถังเขา น่าจะนานแล้วแหละไม่เคยล้างครับ รอบสูงน่าจะเป็นตัวเนี่ยตัวที่มีปลั๊กเสียบเนี่ยเซ็นเซอร์รอบเดินเบาต้องถอดล้างหรือไม่ก็เสียตัวนั้นนะครับ น่าจะเสียหรือค้างครับต้องถอดมาล้าง ไอตัวปรับรอบเดินเบานะครับ ต้าถอดถ้อยเสียมาด้วยนะ โอ้ยาวเลย ตา ได้ไหม ฮะ ป้านนะ ช่างก็ถอดได้แล้วก็ทำเป็นลีลาแหมเราถอด3 ชั่วโมงแล้วไม่ออกครับ ช่างก็ถอดได้ก็ทำเป็นลีลาโอ้โห ไม่รู้ว่าเพราะเราถอดไปครึ่งหนึ่งแล้วเขาถอดทีหลังได้หรือเปล่าหรือเขาถอดเก่งกว่าเราไม่รู้3 ชั่วโมงครับไม่ออกตัวเดียว ไอ้น็อตตัวนี้เขาไม่ได้ขันน็อตมาน็อตนี้นะ น็อตตัวนี้นะลืมขันมา เราไม่ขันมาเลยนะน็อตเนี่ยน็อตตัวนี้นะ หวานหรือเปล่าไม่รู้ โอ้น็อตนี้นะครับ2 ชั่วโมงไม่ออกตัวเดียวเนี่ย Honda Civic ครับ ยากหน่อย